ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบหกเพียงเสียงเอ่ยขึ้นมาดังกึกก้องร่างของส่วนลั่วค่อยๆปรากฏขึ้นตรงตำแหน่งที่วังหลินโค้งคำนับ วินาทีที่ส่วนลั่วปรากฏสีหน้าของปรมาจารย์เต๋าแห่งความฝันและต้าเซินได้เปลี่ยนไป แต่ละคนมีท่าทีเคร่งเครียด พวกเขาไม่ได้สังเกตส่วนลั่วผู้ปรากฏตัวอย่างลึกลับ แม้แต่ตอนนี้ถึงจะมองเห็นแต่หากหลับตาก็ไม่สามารถตรวจพบอยู่ดี ส่วนลั่วไม่ได้มองต้าเซินหรือปรมาจารย์เต่าความฝันเขามองวังหลินด้วยรอยยิ้ม และสนใจรอคอยคำตอบของวังหลินเขาไม่ได้ประหลาดใจที่วังหลินรู้ว่าเขาซ่อนตัวอยู่ตรงไหน แต่อดไม่ได้จะคาดเดาว่าวังหลินไปรู้ชื่อเขาได้ยังไง ส่วนลั่วก็ยิ้ม ข้ารู้แล้วในดอกไม้ดอกแรกตรงจุดที่เจ้าพยัคฆ์ขาวน้อยตั้งกฎขึ้นมาเจ้าจับวิญญาณจากเซียนดาวเบญจธาตุตัวน้อยนั้นจากนั้นเจ้าก็รอบค้นวิญญาณเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นบนดาวเบญจธาตุหลังจากที่เจ้าจากไปแล้ววังหลินก็คิดและพยักหน้า ความจริงเป็นไปตามที่ส่วนลั่วพูดตัวเขารู้ชื่อเขามาจากวิญญาณของร่างอวตารซึ่งเป็นเซียนจากดาวเบญจธาตุความทรงจำจากวิญญาณของร่างอวตารนั้นไม่สมบูรณ์และมีเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานเท่านั้น แต่นั่นก็ยังรวมตอนที่ส่วนลั่วปรากฏตัวหลังจากวังหลินจากไป เรื่องนี้ได้ยืนยันข้อสงสัยของวังหลินตอนที่เห็นเซียนจากดาวเบญจธาตุอีกด้วย นอกจากนั้นเขาก็ไม่เห็น ชายชราที่พูดเรื่องเผ่าพันธุ์เต๋าโบราณด้วยความดูถูก กล่าวให้ชัดคือตอนที่วังหลินวางกับดักใส่เซียนเต๋าสีรุ้ง เหล่าตาปลาที่หายไปทำให้เขาตกตะลึงจึงคิดหาสาเหตุอย่างละเอียดค้นพบในวิญญาณของร่างอวตารพอดอกไม้ดอกที่สองวังหลินจึงตระหนักบางอย่างจากนั้นในสุสานโบราณเขาจึงยืนยันสิ่งที่ตัวเองคิดได้ ตอนที่เขาถอยมาด้านหลังส่วนลั่วและปล่อยให้ส่วนลั่วลงมือตัวเขาจึงยืนยันได้ว่าสิ่งที่เขารู้เป็นเรื่องจริงเหตุผลที่เจ้าสามารถตรวจจับตำแหน่งข้าได้อย่างแม่นยำน่าจะเกี่ยวข้องกับเจ้าตาปา ข้าลืมนึกเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตาปาตัวผู้กับตัวเมียไปเลยส่วนลั่วถึงกับส่ายหน้าด้วยความประมาทอย่างไรก็ตามวังหลินสามารถหาเขาเจอได้รู้ตัวตนอีกด้วยจากมุมมองนี้วังหลินได้ก้าวข้ามบททดสอบของเขาได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ สิ่งที่พูดถูกหรือไม่ส่วนลั่วยิ้ม วังหลินก็มีสีหน้าประหลาดใจแต่ก็พยักหน้า ซึ่งทำให้ไม่เพียงเจ้ารู้ชื่อข้าเจ้ายังรู้ตัวตนของข้าด้วยใช่หรือไม่ ส่วนลั่วยิ้มเขาซ่อนตัวอยู่ข้างหลังวังหลินมานาน ตอนนี้อารมณ์ดีมากเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ รู้สึกเสียใจอยู่บ้างที่วังหลินน่าจะค้นพบเขาหลังจากนี้อีกเล็กน้อยวังหลินก็คิดหนึ่งในเก้าตะวันแห่งแผ่นดินเซียนดารามาหาชั้นฟ้าบัญชาโบราณ ตอนที่เขาค้นพบเรื่องนี้จากวิญญาณอวตารในใจเกิดขึ้นรุนแรงแต่เขาก็ซ่อนเอาไว้จนไม่มีใครมองออก วังหลินเอ่ยต่อว่าที่เซียนจากดาวเบญจธาตุรวมกลุ่มกันต่อสู้เพื่อวิญญาณดวงที่สามก็เป็นเพราะผู้อาวุโส พวกเขามาช่วยก็เพราะผู้อาวุโส ผู้น้อยขอบคุณมาก ยิ่งส่วนลั่วมองวังหลินยิ่งรู้สึกมีความสุขเขาพอใจในตัววังหลินมาตลอดทางยิ่งไดีนคำพูดวังหลินจึงอดหัวเราะไม่ได้เขายิ่งชื่นชมมากขึ้นตอนที่วังหลินรู้ว่าส่วนลั่วอยู่และไม่ได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ช่วงเวลาการต่อสู้ ในแกนกลางของโรคถ้ำ วังหลิน จัดการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ด้วยตัวเอง ส่วนลั่วลังเลจะถามไถ่เรื่องที่วังหลินจะมาเป็นศิษย์ของเขาคนเดียว ตามข้ากลับไปที่ดินแดนบัญชาโบราณในแผ่นดินเซียนดารา กลายเป็นศิษย์ของข้าและปกป้องเผ่าบัญชาโบราณสหายน้อยเจ้ายินดีหรือไม่ ส่วนลั่วมองวังหลินด้วยสายตาอ่อนโยนน้ำเสียงไม่ได้สั่งการแต่เป็นเหมือนผู้อาวุโสกำลังสนทนากับผู้น้อยท่าทีและน้ำเสียงของเขาทำให้หัวใจวังหลินมีแต่ความอบอุ่นอย่างไรก็ตามวังหลินไม่ได้ตกลงทันทีส่วนลั่วก็สังเกตวังหลินอยู่นานและเข้าใจพอเห็นวังหลินคิดจึงคาดเดาได้ ส่วนลั่วมองประตูทองนั้น เขาไม่ได้ขมวดคิ้วไปที่วังหลินแต่คาดเดาว่าวังหลินกำลังคิดอะไรอยู่บนแผ่นดินเซียนดารามีโรคถ้ำหลายแห่งกล่าวได้ว่าสำนักใดที่ขยายตัวได้จะมีโรคถ้ำเป็นของตัวเองถึงกระนั้นตั้งแต่ยุคโบราณกาลหายากนักจะมีคนโผล่ออกมาจากโรคถ้ำได้สังหารเจ้าของโรคยิ่งเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะวิญญาณของราชันเทพสี่รุ้งกระจัดกระจาย เขาคงไม่โดนผนึกส่วนลั่วมองวังหลินเจ้ารู้ไหมว่าทำไมนั่นก็เพราะมันเป็นกฎแห่งแผ่นดินเซียนดารา หากชีวิตใดในโรคถ้ำที่ไม่มีสายโลหิตจากแผ่นดินเซียนดาราพวกนั้นก็จะไม่สามารถผ่านกฎของแผ่นดินเซียนดาราได้แม้จะเป็นกฎแต่ก็ถือเป็นแรงกดดันทรงพลังที่สามารถแยกโรคถ้ำออกเป็นส่วนๆสิ่งมีชีวิตใดที่ไม่มีสายโลหิตแล้วออกจากโรคถ้ำจะถูกบดขยี้ กฎจากแผ่นดินเซียนดาราเป็นสิ่งที่ไม่ใครต้านทานได้ข้าเข้าใจความคิดเจ้าเจ้าไม่ต้องการออกไปตัวคนเดียวเจ้าต้องการพาทุกคนออกไปให้เห็นแผ่นดินเซียนดารา วังหลินก็คิด หากพวกเขาไม่ต้องการออกไปผู้น้อยจะไม่บังคับแต่หากต้องการออกไป ผู้น้อยจะต้องมีความคิดนี้อยู่ในใจแน่นอนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ช่างมันเถิดแต่ผู้หญิงชื่อหวานเอ๋อในเต่าความฝันของเจ้าไม่สามารถไปที่แผ่นดินเซียนดาราได้ พอส่วนลวกพูดเช่นนี้วังหลินก็เงยหน้า นางไปไม่ได้หรือ ส่วนลั่วเองเนี่ยก็มีท่าทีที่บอกไม่ถูกเขารู้ว่าผู้หญิงคนนั้นสำคัญกับวังหลินมาก เขาก็พยักหน้าวังหลินเองก็ตกใจแต่มีคนบอกข้าก่อนหน้านี้ว่าหากมีคนในแผ่นดินเซียนดาราจะลดโทษจากกฎลงคนที่บอกเจ้านั้นมันโกหกเรื่องนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เว้นแต่ทั้งเก้าตะวันจะลงมือในเวลาเดียวกันเพื่อช่วยต่อต้านกฎอันทรงพลังของแผ่นดินเซียนดารา กฎแห่งแผ่นดินเซียนดาราถูกสร้างขึ้นจากสายโลหิตของบรรพชนเทพ และบรรพชนโบราณจึงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้วังหลินถึงกับหน้าซีดราวกับสูญเสียโลหิตไปจนหมดเขาพยายามถอยหลังกลับโลหิตในร่างก็ไหลย้อนกลับมา แสงในดวงตาเริ่มหม่นหมองความเจ็บปวดแทงทะลุขึ้นมา ข้าได้ตรวจสอบสตรีชื่อวานเอ๋อแล้วช่างน่าประหลาดที่วิญญาณของนางไม่สมบูรณ์วิญญาณส่วนหนึ่งดูเหมือนจะหายไปและข้าตรวจสอบทั้งโรคถ้ำแล้วก็ไม่พบเบาะแส เรื่องนี้ประหลาดอย่างมากแต่ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรตราบใดที่วิญญาณของนางไม่สมบูรณ์ นางก็ไม่อาจตื่นขึ้นได้หากวิญญาณของนางสมบูรณ์ข้าอาจจะสามารถปลุกนางขึ้นมาได้เจ้ามุ่งหน้าไปที่แผ่นดินเซียนดาราด้วยตัวเองก่อน จากนั้นเมื่อเจ้ามีโอกาสค้นหาวิญญาณที่ขาดหายไป จากนั้นเจ้าค่อยกลับมา ส่วนลวบพูดขึ้นเขาเห็นหยดน้ำตาโลหิตในสองตาของวังหลิน จริงหรือเป็นไปไม่ได้ข้าไม่สามารถทิ้งหวานเอ๋อไว้คนเดียวที่นี่และไปที่แผ่นดินเซียนดาราได้ที่ข้าเปิดประตูและมุ่งหน้าไปยังแผ่นดินเซียนดาราก็เพื่อนางเพื่อปลุกนางขึ้นมาเดิมทีข้าคิดถึงการมุ่งหน้าไปยังแผ่นดินเซียนดาราเพื่อหาวิธีหากนางไปไม่ได้และข้าอยู่ตัวคนเดียวไปหลายพันปีหากนางไม่ได้ไปกับข้าข้าขออยู่ในโลกถ้ำเสียดีกว่าและไม่มีวันจากไปไหนจนกว่าข้าจะตายวังหลินนั้นมีน้ำตาเป็นสายโลหิตหากวิญญาณตกอยู่ในความเศร้าความคิดจะเศร้าราวกับทุกสิ่งทุกอย่างจมลงไปในความผิดหวัง ความโศกเศร้าจะหลั่งออกมาเป็นน้ำตาแห่งโลหิต คำพูดวังหลินตกเข้าไปในหูของปรมาจารย์เต๋าความฝันเขากำลังฟังคนรักของลูกสาวพูดถึงหญิงอื่นแต่ตอนนี้เขาไม่รู้สึกโกรธเขารู้สึกเห็นอกเห็นใจโศกเศร้าและคิดถึงภรรยาตัวเอง ส่วนลั่วนั้นมองวังหลินผ่านไปสักพักจึงถอนหายใจ วังหลินมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ข้าจะทุ่มสุดตัวช่วยเจ้าต่อต้านกฎแห่งแผ่นดินเซียนดาราและใช้วิชาตะวันสวรรค์ก่อกำเนิดสหายเจ้าคนใดที่ต้องการออกไปจากโลกธรรมจะถือกำเนิดบนแผ่นดินเซียนดาราด้วยวิชาของข้า หลังจากเกิดใหม่จะกลายเป็นคนของแผ่นดินเซียนดาราและได้รับสายโลหิตแต่ความทรงจำจะถูกผนึกไว้ และเจ้าจะต้องไปตามหาทีละคนเพื่อปลุกความทรงจำขึ้นมา กระบวนการนี้ถือได้ว่ายาวนานมากข้าไม่สามารถคาดคำนวณเวลาที่แน่นอนได้บางคนอาจใช้เวลาเกิดใหม่เพียงไม่กี่ปีบางคนอาจยาวนานนับหนึ่งพันปี อีกทั้งข้าไม่สามารถกำหนดตำแหน่งการเกิดใหม่ที่แน่นอนได้ แผ่นดินเซียนดารานั้นกว้างใหญ่เกินไป เจ้าต้องเตรียมการและมุ่งมั่นที่จะตามหาทีละคน ส่วนสตรีชื่อวานเอ๋อนั้น วิญญาณของนางไม่สมบูรณ์ จึงไม่สามารถเกิดใหม่ได้ แต่ข้าจะช่วยด้วยเช่นกัน ขณะที่ข้าต่อต้านกฎแห่งแผ่นดินเซียนดารา เจ้ามีโอกาสถึงห้าในสิบส่วน จะพานางเข้าไปยังแผ่นดินเซียนดาราได้อย่างปลอดภัย แต่โอกาสนี้ มีครึ่งต่อครึ่งเท่านั้น เมื่อเจ้าล้มเหลว เจ้าจะตายไปพร้อมกับนาง บอกข้ามาว่าเจ้าเลือกทางไหน ส่วนลั่วต้องแลกสิ่งที่มีค่าไปมหาศาล แต่เขากลับไม่ลังเล ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดได้ฟรีๆ วังหลินเข้าใจเรื่องนี้ มีเพียงการฝึกฝนที่แตกต่างเท่านั้น จึงจะคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ดังเช่น ตุ้นเทียนในอดีต และส่วนลั่วตอนนี้ ถึงแม้พวกเขาจะช่วยเหลือโดยมีจุดประสงค์ของตัวเอง หัวใจวังหลินกลับอบอุ่น และวังหลินก็ห่วงใยคนที่เขาเป็นหนี้บุญคุณ เหมือนตุ้นเทียนและส่วนลั่วในตอนนี้ วังหลินเองก็ก้มหน้ามองดูอวกาศที่คุ้นเคยด้านนอกประตูนั้น เขาคิดคำพูดของส่วนลั่วดังกึกก้องในหูและคงอยู่ไปสักพัก คำพูดของเขาเผยเห็นการเตรียมการเข้าสู่แผ่นดินเซียนดาราและผลกระทบที่ตามมา วังหลินเข้าใจ เกิดใหม่ บางทีเพียงไม่กี่ปี บางทีอาจจะถึงพันปี คนที่ต้องการออกไปจากโลกถ้ำโดยไม่มีสายโลหิตจำเป็นจะต้องผ่านสิ่งนี้ทั้งนั้น หลังจากนั้นต่อมาก็จะไปปรากฏตัวที่ไหนสักแห่งบนแผ่นดินเซียนดารา เมื่อเราเจอกันอีกพันปีถัดมา ข้าจะต้องปลดปล่อยความทรงจำที่ถูกผนึกของแต่ละคน หลังจากผ่านไปวังหลินมองไปยังส่วนลั่วและโค้งคำนับ วังหลินเข้าใจการต่อต้านกฎแห่งแผ่นดินเซียนดารา เช่นนี้ส่วนลั่วต้องแลกกับอะไรไปอีกหลายอย่างที่มหาศาลอย่างมาก ผู้น้อยไม่รู้ว่าใครจะตัดสินใจออกไปจากโลกธรรมและมีสักกี่คน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้น้อยจะไม่ลืมความเมตตาที่ผู้อาวุโสมีให้กับผู้น้อยวันนี้ วังหลินโค้งคำนับ ระหว่างเขามีความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็น มันไม่สามารถอธิบายหรือเข้าใจได้ แต่มันมีอยู่ตรงนั้น ส่วนเรื่องหวานเอ๋อ หากเราไม่สามารถมีชีวิตทั้งคู่ได้ ถึงแม้เราจะตายด้วยกันในประตูออกสู่โลกธรรม ข้าก็ไม่มีวันเสียใจ คำพูดวังหลินเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น คำว่าไม่เสียใจ ไม่เสียใจ สองคำนี้เผยจิตใจแห่งเต๋าของวังหลินมากกว่า สองพัน ปี คำพูดนี้เผยโชคชะตาที่เผชิญอยู่นอกทะเลปีศาจเมื่อ สองพัน ปีก่อน คำพูดนี้ปลดปล่อยความรู้สึกแห่งความรักของวังหลิน ความห่วงหาและความเศร้าโศกไปพร้อมกัน นอกจากแม่เขาแล้วไม่มีสตรีคนใดในโลกจะมาแทนที่หวานเอ๋อได้ เขาเผชิญหน้ากับความสวยงามในโลกมานักต่อนัก แต่ไม่มีใครมาแทนที่นางได้เขายอมให้ร่างอันละเอียดอ่อนช้อยเต้นระบำไปกับเขาดุจเหล่าผีเสื้อโบยบิน แต่ไม่มีใครแทนที่นางผู้มีเสียงพิณอันไพเราะนี่คือความรักที่เกี่ยวพันวังหลินมามากกว่า สองพัน ปี และมันจะไม่จางหายไป จนกระทั่งวันที่วังหลินตาย วังหลินคิดว่าตายเสียดีกว่าหากไม่ได้อยู่ด้วยกัน สองคำพูดนี้ดังเข้าไปในหูของปรมาจารย์เต่าความฝัน ดวงตาก็หม่นหมองเขามองไปยังทิศทางของแดนสวรรค์ ส่วนลั่วก็มองวังหลินที่เอ่ยว่าไม่มีวันเสียใจ การไล่วิชาก่อกำเนิดและกฎที่เหลือของแผ่นดินเซียนดาราจำเป็นต้องให้ข้าเตรียมการเล็กน้อย หนึ่งเดือนต่อจากนี้จงนำคนที่ต้องการออกไปหาข้าและข้าจะไล่วิชาให้ ส่วนเรื่องเจ้านี่คือสิ่งที่เจ้าเลือกเอง เขาไม่คิดจะเกลี้ยกล่อมช่วงระหว่างทดสอบวังหลินเขาได้เรียนรู้ตัวตนวังหลินไปมากมายเมื่อวังหลินตัดสินใจแล้วจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงวังหลินเหมาะสมกับความต้องการของข้าเป็นอย่างดี เขาเลือกรอพันปีและค้นหาสหายเพื่อปลุกความทรงจำนี่เป็นเรื่องที่ถูกต้องเขาไม่ต้องการจากไปตัวคนเดียวแต่ต้องการจากไปพร้อมสหายทั้งหมด นี่สิถึงเป็นคนที่มีเมตตา เขาไม่ยอมแพ้ต่อความรักแม้จะตายไปด้วยกันก็ไม่มีวันเสียใจ คนที่มีเมตตาและลึกซึ้งเช่นนี้หากข้าไม่ละทิ้งเขาเขาจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อปกป้องเผ่าบัญชาโบราณไปตลอดกาล เมื่อเราแสดงความเมตตาให้กับเขา ดวงตาส่วนลั่วเป็นประกายตัดสินใจขึ้นมา วังหลินก็มองส่วนลั่วและโค้งคำนับสามครั้งหันตัวกลับและจากไปปรมาจารย์เต่าความฝันก็จากไป ส่วนต้าเซินหลังจากกล่าวคำอำลากับวังหลิน เขาก็เลือกจะเดินไปยังสุดเส้นขอบฟ้าพร้อมกับคิดว่าควรจะออกไปจากโลกถ้ำดีหรือไม่และไปเกิดใหม่บนแผ่นดินเซียนดาราดาราจักรไร้ขอบเขตช่างสวยงาม แต่ในสายตาวังหลินเขากลับบอกไม่ได้ว่ามันเป็นจริงหรือภาพมายาผ่านไปสักพักวังหลินจึงถอนสายตาออกมาจากดวงดาว พุ่งทะยานผ่านไปเขาไม่ได้ออกไปจากดาราจักรทุกชั้นฟ้าแต่เขาไปยังที่ดาวตงหลินเคยตั้งอยู่ดาวเคราะห์ตงหลินพังทลาย เหลือแต่เพียงรอยแยกที่นำทางไปสู่ดอกไม้แช่แข็งดอกที่สอง ก่อนจากไปมีบางสิ่งที่วังหลินต้องทำ ที่ตรงนั้นมีเทพโบราณหยุนนา วังหลินสัญญาว่าจะช่วยนางหนีออกจากโลกแช่แข็ง ดาวเคราะห์ตงหลินนั้นอยู่ตรงข้ามกับประตูทองในดาราจักรทุกชั้นฟ้า แม้จะอยู่ห่างไกลแต่แสงสีทองยังส่องไปถึงระหว่างทาง ดาราจักรดวงดาวจึงถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีทองรอยแยกเข้าสู่โลกน้ำแข็งเสมือนรอยแผลในดาราจักรดวงดาวมันกระพริบและบางครั้งก็ปลดปล่อยพลังงานเย็นเข้าสู่ดาราจักรดวงดาวที่ถูกย้อมด้วยแสงสีทอง ตอนนี้อวกาศด้านนอกรอยแยกเกิดการบิดเบือน วังหลินปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับมองไปที่รอยแยกและเข้าไปใกล้อีกนิด กลิ่นอายบัญชาโบราณก็พุ่งเข้าไปในแขนคว้าจับรอยแยกและฉีกกระชากอย่างรุนแรง ดาราจักรดวงดาวก็เริ่มสั่น เพียงวังหลินคำรามรอยแยกก็ถูกฉีกเปิดออกมากกว่าเดิมพลังงานเย็นรั่วไหลออกมาจนเผยเห็นแผ่นดินน้ำแข็ง ดอกไม้แช่แข็งดอกที่สองเป็นเพียงสถานที่เดียวที่ไม่ได้โดนทำลายแผ่นดินยังถูกแช่แข็งถึงแม้พลังของส่วนรั่วจะหายไป น้ำแข็งก็ยังอยู่ วังหลินอยู่นอกรอยแยกส่งข้อความผ่านสัมผัสวิญญาณเข้าไปยังโลกน้ำแข็ง หยุนนาข้ามารับเจ้าภายในโลกน้ำแข็งนั้น บนแท่นหินขนาดยักษ์หยุนนาค่อยๆลืมตาขึ้นมา เขามาแล้ว กลางหน้าผากมีก้อนควันโผล่ออกมามันหายไปในน้ำแข็งนั้น ควันนั้นได้ออกจากร่างของนางเลื่อนลอยไปหาวังหลินไม่นานมันจึงปรากฏตรงทางเข้าสู่ดาราจักรทุกชั้นฟ้า นางเห็นวังหลิน แต่มีม่านน้ำแข็งกั้นระหว่างทั้งสองคนข้าถูกอาจารย์สร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องสำนักตงหลินเพื่อตอบแทนความเมตตานี้ข้าจะทิ้งร่างเทพโบราณไว้ที่นี่และใช้พลังชีวิตเพื่อหล่อเลี้ยงสถานที่แห่งนี้เอาไว้ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปข้าจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับที่นี่อีกข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถช่วยข้าออกไปได้และพาวิญญาณข้าไปด้วย หยุนนาส่งข้อความออกไป วังหลินก็มองวิญญาณของหยุนนาในน้ำแข็งนั้นจึงเข้าใจ ตอนนั้นที่วังหลินเข้ามาที่นี่ครั้งแรกนางขอให้เขาช่วยแต่ไม่ได้ตัดสินใจจะแยกวิญญาณออกจากร่างกายนางรอจนกระทั่งวังหลินผ่านห้าดอกไม้แปดประตูและเปิดโลกแห่งถ้ำขึ้นก่อน และแยกวิญญาณออกจากร่างไม่มีสิ่งใดผิดแปลกไปอีกทั้งการแยกวิญญาณออกจากร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญนางจึงต้องระมัดระวังอยู่แล้ว วังหลินเป็นคนรักษาสัญญาไม่คิดเรื่องนี้มากตรงรอยแยกจึงเปล่งพลังบัญชาโบราณเข้าไปในน้ำแข็งลมหายใจของเขานั้นมองไม่เห็นแต่เมื่อสัมผัสกับน้ำแข็งจึงเกิดเสียงแตกร้าวรอยแตกร้าวปรากฏขึ้นมาจำนวนมาก น้ำแข็งพังทลายไปทีละชั้น เมื่อน้ำแข็งพังทลายวิญญาณของหยุนนาจึงออกมาจากน้ำแข็งได้ทีละเล็กทีละน้อย พอน้ำแข็งพังทลายไปอย่างสมบูรณ์ วิญญาณของนางจึงก่อตัวกลายเป็นรูปร่างของนางเอง นางได้หนีผ่านรอยแตกที่วังหลินสร้างขึ้น นางมองดาราจักรดวงดาวด้วยสายตาสงบนิ่งไร้สิ่งใดเจือปน ผ่านไปสักพักจึงโค้งให้กับวังหลิน ขอบคุณที่ช่วยเหลือวังหลินส่งสายตาไปยังวิญญาณของหยุนนานี่คือคำสัญญาของข้าถือเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่เจ้าช่วยเหลือ เจ้าตัดสินใจได้หรือไม่ว่าต้องการอยู่ในโลกถ้ำหรือมุ่งหน้าสู่แผ่นดินเซียนดารา ที่นั่นมีสำนักตงหลินของจริงตั้งอยู่และยังเป็นบ้านเกิดของเจ้านายของเจ้าด้วยหากเจ้าต้องการอยู่ที่นี่ก็ไม่มีปัญหาแต่หากเจ้าต้องการไปยังแผ่นดินเซียนดารา เจ้าต้องทุกข์ทรมานเพื่อรอการเกิดใหม่นับพันปี หยุนนาฟังคำพูดวังหลินและคิดอยู่นานเกิดใหม่ก็ดีพันปีไม่ได้นานนักวังหลินก็เห็นช่วงเวลาอันขมขื่นและความสับสนในอนาคตบางทีการเลือกเกิดใหม่คือตัวเลือกที่ดีสุดสำหรับนาง ตัวเขาไม่ได้พูดอะไรเขาสะบัดมือเปิดฝ่ามือหยุนนาค่อยๆลอยเข้าหาวังหลินจนกระทั่งกลายเป็นก้อนแสงขนาดเท่ากำมือ วังหลินเก็บแสงเข้าไปในมิติเก็บของ มองไปยังโลกน้ำแข็งที่ถูกผนึกอีกครั้งและจากไป อวกาศทั่วทั้งโลกทำเป็นสิ่งที่วังหลินคุ้นเคย เขาไม่ได้เคลื่อนร่างรวดเร็วนักและมองไปรอบๆก่อนจะออกไปจากที่นี่ วังหลินก็ยังทำสัญญาแบบเดียวกันกับคนอื่นนางอยู่ในส่วนลึกของทะเลเมคา นางชื่อว่าฟานชางหลิว ฟานชางหลิวเป็นสตรีผู้น่าสงสารนางคือนางสนมอันดับหนึ่งและเป็นน้องสาวของฟานชางเหมยแต่นางอยู่ในโลกถ้ำมานานเกินไปถูกภาพลวงตาของพี่สาวสั่งการให้เอาสัจจะโลหิตของวังหลินมา นางก็เป็นคนจากแผ่นดินเซียนดารา นางจึงไม่ต้องเกิดใหม่เพื่อออกไปวังหลินก็ก้าวผ่านทุกชั้นฟ้าเข้าสู่ทะเลเมคามุ่งหน้าไปยังส่วนลึกของรอยแยกที่ฟานชางหลิวอยู่ นอกจากพาฟานชางหลิวไปแล้วยังมีสิ่งหนึ่งที่ตัวเขาเกือบลืมเดือนสุดท้ายก่อนจะจากไปเขานึกขึ้นได้ เขาได้สัญญากับคนคนหนึ่งไว้ว่าจะได้ร่างที่มีระดับบ่มเพาะดวงวิญญาณของคนผู้นั้นอยู่ในมิติเก็บของของเขามานานโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ